เอ้า หาย เอ้า มาอยู่ที่ตู้เปิดเองไง โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับ Serv Test พี จี บี หกจุดหกจุดศูนย์ นั่นเองในคลิปนี้ก็จะมาเล่นทั้งฝั่ง Killer แล้วก็ฝั่ง Sur เลยให้ดูว่ามันไล่ยังไงแล้วก็จุกยังไงอะโดยการเล่นเจ้าตัว The Dread เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอก ขั้นแรกก็ต้องจำแผนที่ให้ได้ก่อนเพราะว่าการ warp ของเราจะเป็นการดักทางซะส่วนใหญ่อะอย่างเช่นการ warp ตู้ก็จะเป็นการหาคนแล้วก็ warp ดักข้างหน้าส่วน warp กลับไปที่ซากเดิมอะจะเน้นไปทางปิดจุดบนเนาะถ้าเกิดเราเล่นตัวนี้ดีๆอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งแบบเก่งเอาเรื่องเลยอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้า ผมได้ทำการจำสับสนระหว่าง perk กระทืบบูนกับ perk เปิดตู้ว่าเป็น perk ของ พี่แก perk จริงๆพี่แกจะเป็น perk เปิดตู้ Darknet นะโดย perk นี้ถ้าเกิดเราเปิดตู้แล้วมีคนอยู่ใกล้ในระยะแปดเมตรอะเราจะเห็นออร่าเขาเป็นเวลาห้าวินะ perk นี้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดเราเล่นกับตัวโจมตีระยะไกลอย่างเช่นกระต่ายหรือ Trickster อย่างเงี้ยโอเคแล้วก็ในการรับมือกับ killer ตัวนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็จะเน้นไปทางวิ่งฉีกกันส่วนใหญ่เลยถ้าเกิดเราจับทางได้ว่าเขาจะ warp ไปที่ตู้อย่างเงี้ยเราก็แค่วิ่งสวนทางกลับไปที่เดิมเลยเพราะว่าเขาจะได้แบบตามยากมากในส่วนของการ warp ดักจุดบนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราช่ำหน่อยแล้วก็วิ่งฉีกตอนที่เขาเริ่มกำมือได้เขาเขาจะเดินช้ามากหรือไม่ก็ยักหน่อยเวลาเขาจะแบบดักไม้หรือดักจุดบนอย่างนี้ให้เขาแบบงงตัวเองโอเคตอนแรกผมก็จะจัด killer ก่อนเลยละกัน perk ที่เอาไปก็จะมีตามนี้เลย perk แรกก็จะเป็นกั้นเครื่องสองทีเปิดตู้แล้วเปิดกรอบแล้วก็เซฟติดที่เวลามีคนฮิวอยู่ใกล้รัศมีเสียงใจเราอะเขาจะติดตาบอดแล้วก็ติดเหนื่อยนะ perk สุดท้ายก็จะเป็นหัวหมูที่จะมาถ่วงการฮิวก็เอามา combo กับ perk ที่สามแหละ add-on ก็จะมีเอ่อ cooldown skill เร็วขึ้นตอนที่ไม่ได้อยู่ในช่วงค่ำแล้วก็อันนี้จะเพิ่มเวลาของการเข้าช่วงค่ำยี่สิบวิเนาะ โอเคแล้วก็ในส่วนของ Sur ก็จะเป็น perk ประจำตัวของนางเลยก็จะมาสาธิตให้ดูว่ามันเล่นยังไงเนาะเซต perk นี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าดูในเกมดีกว่า Let's go ดู ออกด่าน เอ่อของน้องลินแล้วด่านใหม่ผมไปไหนเนี่ยอยากเล่นด่านใหม่มากเลยไม่ออกทีตายเลย มาอ่า add-on เขียวด้วยสมุดผมว่าโอเคนะมัน มัน recharge ไปอ่ะทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในช่วงอ่าพบค่ำอ่ะ โอเคหาคนบาดเล็ก เจ๋ โอ้โหยิ่ง warp ไกลก็ยิ่งแบบ วิ่งนานเนาะ ไม่ไม่เจอ warp ไปอ่ามันเล็งยากมากเลยนะไอ้ skill ตู้เนี่ยอ่า เล็งโคตรยากอ่ะ ถ้าเกิดมีตู้อยู่ใกล้นี่คือแบบชิบหายอ่ะเฮ้ย คนปั่น คนปั่น อ่าฮะสวัสดีเจ๊กโอ้โหเจ็ดสองยังเซียน ก็ว่าได้ยินเสียงก็แก๊ก หมาเพื่อน อยู่ไหน หวัดดี ว่าดักโหดเอาเรื่องกันเนี่ย บวกกันมาหน้าต่าง มาเพื่อน โอเค หน้าต่างอีกรอบนึงแต่ยากไหม ไม่มีตายยากมีก็ กดตีไปเลยเมื่อกี้ skill ดักจนวนมัน cooldown อยู่อะโคตรเจ๋งๆไม่งั้นน่าจะล้มไวกว่านี้ มาแขวนไหม ไม่ใหญ่ปะวาไปดู วาได้สามรอบอะต้องใช้คุ้มค่าหน่อย ฟังกันเจ๊ไม่เงียบกิ๊บ ไม่เงียบกิ๊บอ่าช่วงกลางคืนแล้วฮะ ถ้าเกิดช่วงกลางคืนเราจะ อ่าทำอะไรเร็วหมดแล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจด้วย เจ๊ ว่าผิดที่ผิดทางโอเคช่างมันอะ หาคนแล้วกัน เอ้ยทำอะไรอยู่สวัสดีคุณแคลเลตฟิล มาตอนนี้เซอร์ต้องแบบต้องพะวงอะ เพราะว่าเราไม่มีเสียงหัวใจอะ เอาเพื่อนสวัสดีหลอกไฟมา คนนี้แหลกนะ น่าจะปิงกับโคตรๆอะ อีกคนนึงอะ โอเคช่างมันนะ เอ้ยจิ๋วล้มเลยเหรอโอเคช่างมันนะตู้ โอ้โหโดนล็อก โอ้โหควับได้ได้แบบเท่นะเมื่อกี้โอเคช่างมันไอ้ส่องไฟด้วยโอ้โหหลอดยี่ห้อเลยเนี่ย บอดโคตรไวแล้วโคตรนาน โอ้โหล็อกตู้ทุกอันเลย <laughs> โอเคอะดักไม่ได้ คือตัวละครที่มันทำให้เรา พูดไงเดียถ้าเกิดเราโดนแก้ทางในการล็อกตู้อะเราจะ บัฟต่อเนื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่าเพื่อนไอ้ปั่นในเครื่องนั่นเหรอ โอเคเดี๋ยวค่อยที่หลังก็ได้อะ มาช่วงกลางคืนใกล้หมดละ แต่หน้าไอ้จะวน ลงของกิบเฮ้ยคนนี้ มาทำอะไร ทำไร <laughs> ผมโคตรชอบเลยไอ้ skill ที่แบบ warp กลับไปร่างเดิมได้อะ มันดักไม้ค่อนข้างโอเคอะ คือว่าเป็นตัวละครเดินตีที่ค่อนข้างแบบค่อนข้างเก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะก็ไม่ได้แบบ <laughs> ไม่ได้เดียก็ไม่ได้แบบห่วยขนาดนั้นมันก็เป็นตัวที่สนุกอะเอาไปไอ้ไก่เด้โอ้โหมันเล็งตู้ยากมากเลยไปไก่เออ เมื่อกี้ข้างหน้าระเบิดใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้เดียวโอ้โหมีคนเข้าตู้เฉย <laughs> เนี่ยถ้าเกิดมีคนเปิดตู้ตอนเราแบบ ไม่เดีย ตอนเราอยู่ในตู้อะโดนงัดอย่างนี้นะตีมาไอ้ล็อกตู้เนี่ยโอ้โหกูเซอร์ไล่ล็อกทุกตู้เลยอะ โคตรแบบอย่างเซ็ง มาไปกัน อือหือว่ามาไกลเกิน โอเคเมื่อกี้ตู้ไหนบ้างนะ เจ๊ ปั่นไหมไม่ได้ปั่น อ่าเครื่องไกลว้าไป โอ้โหยิ่งไกลยิ่งนาน โอเคดีว่าสมเหตุสมผลดีเพราะว่า มันวาร์ปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะ เฮ้ยเจอรอย ออกแล้วเฮ้ยนี่รอย ใครเนี่ย อ่าแคลร์โหไล่ผิดคนไม่อยากซ้ำอะไรเลยโอเคเพื่อน พบค่ำเลยฮะถ้าเกิดพบค่ำเราจะเก่งมาก ไม่มีเสียงหัวใจแถมวาร์ปเร็วโคตร โอเคปล่อยก่อนหาคนก่อนนะดูเดี๋ยวโดนล็อกตู้ทุกที่เลยล็อกแบบแทบทุกที่อ่ะ เอาเดี๋ยวโอ้โหบ้านใหญ่ โอเคตีมา ไปบ้านใหญ่ก่อนนะเอาเร็วมาก เมื่อกี้ไหนนะเครื่องหน้าใช่ปะ รอยข้างหลัง นี่ไง โอ้โหโดนล็อกตู้ โอเคไม่เป็นไร เซอร์มันจะเสียเวลาการวิ่งแบบไล่ล็อกตู้มากกันนะเท่าที่ผมดูอะ ไหนเพื่อนรอก่อน ฉีกไหม เดี๋ยววนชี้ดี อ่ะเรากำมือได้เรื่อยอะ กำมือได้เรื่อยดูอะไรเราอยู่นี่ <laughs> โคตรโหดโอเคเพื่อนหลอกไฟมาหลอกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ มาพร้อมกับ สวัสดีเพื่อนเอ้าว่ะคนนี้มันรู้เลย สวัสดี ไอ้หลอกโดด แอล ที ที่มันโคตรยาวเลย แอล ที ของด่านลินเนี่ยตายยาก ต่างไอ้เหี้ยวะ โอเคไปตู้ตู้ไหน เราดักได้อยู่นะ โอ้โหโดนดักกันแหละ ล็อกตู้ได้ทุกที่จริงอ่ะนี่ก็ล็อกโอเคเริ่มหงุดหงิดละ คือไฟผมไม่ปั่นล็อกตู้อย่างเดียวอ่าโอเคไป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  ป่าเพื่อนมาดิ โอเค skill ว่ามันมันเอาเรื่องกันนะคือแบบสนุกจัดอ่ะ โอ้โห เซอร์เริ่มเกิดการเรียนรู้ขึ้นแล้วว่าต้องรีบปั่นไฟอะ <laughs> มาเพราะเราก็ไม่ได้แบบปานีเขาเท่าไหร่ มาวัดบ้านเล็กก่อน คือด่านนี้มันโอเคทั้งที่ตู้มันอยู่ใกล้เครื่องแบบแทบทุกเครื่องเลยอะ เจ๊เฮ้ยไปไหนวะน่ะ มาไปดิเมื่อกี้รอยหาย เจ๊โอ้โห กลับกับตู้เดิมไปแหละ ใช่ไหมนะ ออกมา ก็น่าจะแค่วิ่งออกไปอ่ะน่าจะหลอน โอเคช่างมันนะ cooldown skill เราเร็วอยู่ เดี๋ยวแค่กลับใหม่ก็ได้ โอเควัดบ้านใหญ่ก่อนนะนี่ไงเห็นรอยเห็นคนบ้านใหญ่นะ เจ๊ ไหนวะเนี่ย อ่ะนี่ไงคนปั่นโอ้โหโดนล็อก ล็อกแทบทุกตู้จริงๆอ่ะ งานการไม่ทำล็อกตู้อย่างเดียว มาเพื่อนได้ไหมอะไรเนี่ย หวัดดีเพื่อน เข้าตู้เพื่อ เข้าตู้เพื่ออะไรก่อน โอเคใกล้ช่วงพบค่ำเลยฮะ ถ้าเกิดเรายิงตีเซอร์แล้วก็ยิงบาร์ไปตู้มาเท่าไหร่อ่ะมันก็จะเข้าชู่ถูช่วงแบบพบค่ำอ่ะ แล้วเราต้องจะเก่งมาก ตอนแรกผมนึกว่าช่วงพบค่ำมันไม่มีอะไรดีเลยแค่ชาร์จ skill เร็วไม่อ่ะมันติดสถานะแบบตรวจพบด้วยโคตรอย่างชอบนี่ไงพบค่ำมาละ แหม พบค่ำตอนระวับเราจะพอดีนะประเด็น เฮ้ยเจออยู่ไกล warp ไปดิ warp ไป โอเคโห warp โคตรยากเลยโอเคช่วยกันละโอเคกลับไปได้ มาเพื่อนตักตักเจอหมด มาหาเฉยเลย เดี๋ยวตักตักไหนวะเนี่ย ฉีกปะ ปฏิ เอ้ยไม่ทัน ผมนึกว่าเขาจะไม่โดดกลับมาเมื่อกี้ประเมินเขาแบบ สูงไป โอเค อ่าเพื่อนวับ อืมโคตรโหด ไหนละ ตักติกตักติกตักโอเค โอ้โหโดนล็อกตู้ <laughs> ไม่งั้นที่เท่แล้วอ่ะหาเพื่อนไปไหน หลอกไฟเพื่อนเนี่ยเขาไม่มีไฟอยู่แล้ว ไอ้เจอแค่โอเคก็ได้ปะใครก็เหมือนกันนะตอนนี้ ข้างหน้าไปไหนเอ่ยขึ้นบนไหม บนระวับได้นะ เฮ้ยเมื่อกี้ฝืนฮิวใช่ไหมเนี่ยสวัสดีเพื่อน โอเคโอเคก็ได้ใครเหมือนกันนะตอนนี้ ติดเล่นเกินไปไม่ได้ <laughs> ไอ้ perk รูปตู้น่ะ อ่าผมไม่ได้ใช้ดีเลยมันต้องเปิดตู้นั้นป่ะตอนแรกผมนึกว่ามันรวมกับอ่า โอ้โหล็อกตู้นึกว่ารวมตอนตอนออกตู้มาด้วย ไม่เห็นเฉยเลยมาเพื่อน แตะเครื่องยังไม่มีแทงหลังแล้วฮะก็เปิดเลยแล้วกัน โอเคไปมา ดูดิเตอแบบมันไม่ทำไรล็อกตู้อย่างเดียว โอเคไปเครื่องให้ไกลก่อน ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนบ้างตาหนึ่งอะ เริ่มง่ายละ เจ เมื่อกี้แขวนไหนนะแขวนหน้านู้นปะ หาก่อน ค่อยๆแบบหาคนเอ้ยอยู่นี่โอ้โห แล้วเขารู้ได้ไงว่าเรามาแล้วอ่ะผมอยากเล่นเป็นเซอร์ดูมั่งจังว่ามันเห็นเป็นยังไงอ่ะ มาหาไปไหน ไอ้เหี้ยจะล็อกตู้ ก่อนแบบ ก่อนไปด้วยโอ้โหมันตียากยาก ไอ้ล็อกตู้เนี่ย เอ๊ะ ทีโคตรยากเลย วันนี้ให้หลังไหมอ่าไม่มีสวย ล็อกตู้ล็อกง่ายขนาดนั้นเลยอยากรู้ทำไมแบบทุกที่เลยแทบทุกตู้นี่คือโดนล็อกหมดอะสวัสดีน้อง น้องเบกโตมัส อืมดักไม้คมๆมา สนุกมาก คือเป็นตัวดนตรีที่แบบสนุกมากสำหรับผมตอนเนี้ย มาเพื่อนไปไหน เราดักแบบ ดักไม่ไปดักไงแล้วนะ มา สวัสดี เอ้ยวิ่งกลับเฮ้ยสวัสดี ตามปะ วิ่งกลับ แหนจึงยักษ์เหรอแหละ จะโดดไม่โดดดีๆ โอเค มันก็ต้องมีการแบบค่อยๆปรับตัวไปคราวนี้เฟสแรกป่ะผม เจอหน้าแค่ รอบเดียวอะปะ ไม่เออนี่ไง เฟสแรกด้วยจะเปิดตายไหมไม่รู้พังตู้โคตรยากโอเคอ่านี่ไงเจอเจข้างหน้านะ มาเพื่อนไปไหนที่ดี เข้าตู้เหรอ ล็อกปะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เพื่อนหน้าต่างไหม ไม่มีแล้วด้วย โอ้โหนึกว่าจะวิ่งยาวนะเมื่อกี้มาเพื่อนมาไปไหน หน้าต่าง โอเค ต้องจำด่านดีเลยถ้าเกิดจะเล่นตัวเนี้ยคือต้องจำด่านพอกับไบเลยแนวคิดผมนะ เออไปละ มาว่ะ <laughs> คือตัวละครต้องดักแบบดักโคตรๆอะ ดักทั้ง skill warp ตู้แล้วก็ต้องดักทั้ง skill ว่ากับล่างอะ โอเคก็ตัวละครที่สนุกดี โอเค The Dread ไอตัวขาไก่ <laughs> ก็ จีด้วยกันนะ เอาว่า พอมากด search แล้ว ได้ด่านใหม่เฉยเลย มาตรงนี้มีตู้เนี่ยหลอนตู้อยู่หายเลย โอ้โหเริ่มมาเป็นคนหลุดแล้วคนหนึ่งให้ตายเหอะ อะไรวะเนี่ย มา ผมไม่รู้ว่ากล่องไหนด้วยอ่ะนี่ไงเราเจอ killer ละตามใคร เอาตามผมชิบหายแล้วโอ้โห แอล ที โคตรยาวเลย เอ้ยหลอกไฟเว้ย อ่าหลอกไฟโฮมๆฉี่ดีกว่าไอ้ตัวนี้ไฟอะไรวะเนี่ย ไอ้ผีเราอยู่นี่เพื่อน คือตัวนี้มันก็แพ้ฉีกเอาเรื่องเหมือนกันนะ ตามมาปะ มาไหม เอ้ยยึกยักกดตีไปเลยใครก็วนกัน มา เอ้ยมันบอกเว้ย นี่บุญบอกเฮ้ยโคตรชอบโคตรชอบท่าบุญบอกมาเลยอะ ทำไมเขาหมุนอย่างนั้นกับพากินสันเลยตายเหอะ โอเคว้าไปละ ดิเทมไฟเนี่ยไม่กล้าถอดเลย ไม่ได้ไปลืมเลยเมื่อกี้ไม่ได้ปล่อยเครื่องด้วยอะเมื่อกี้ไหนนะลืม อ่านี่ไงโทเทมไฟอยู่นี่ ลองดูก่อน เป็นที่ดีเป็นสิ่งที่เราชิบหายเลยเนี่ยเราฆ่าเพื่อนทางอ้อมอ่ะโอเคหลังจากถอนเสร็จต้องไปคุยกล่องดีเลยผมไม่ล็อกตู้เลย ตูมเออมันมันล็อกประตูยังไงอะ อ๋อขวาล็อกอย่างเงี้ยเหรอโอเค ล็อกยังไงคนที่ไม่เคยวาร์ปไปเนาะเท่าที่ผมดูเนี่ย เฮ้ยหลอกไปหลอกไปหัวโผล่อะ โคตรตลกเลยเฮ้ยโดดเงียบ บั๊กโดดเงียบเฉยเลย ทำไมตัวนี้เวลามันไล่มันมันโบกไปโบกมืออย่างนั้นนะ โคตรอย่างผ่านโอ้โหรอบวนโคตรห่วยผมไม่อยู่ละฉีกดีกว่า มาข้างหน้าอ่าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่มีจุกเด็กอยู่นะเท่าที่ผม ลองดูมา อ่าถ้าถ้าจำไม่ผิดข้างหน้านี่นี่ไงจุกเด็ก เอ้าผีอยู่ไหนวะเนี่ย warp ตู้อะ โอเคเพื่อนไม่ปั่นไฟอะไม่น่าได้ได้รอดตานี้ <laughs> ผมไม่เห็นผีอ้าโหดูไม้ดิ ไม้ไม้ค่อนข้างโอเคนะมีไม้แล้วก็มีโดดได้ไหมเนี่ยโดดไม่ได้ เออโดดไม่ได้โอ้โหห้องโดนขังอย่างนี้โดนขังขังเลยอะ โอเคบ้านใหญ่มีโอ้โหด่านนี้มันมืดอะบ้านใหญ่โคตรมืดเลยแล้วที่ไฟบ้าเลยเนี่ยมันแดงอย่างเงี้ย โคตรกากล็อกกัน ล็อกไป ล็อกอีก ไม่ให้ ไม่ให้เล่นล็อกตู้อะ อ่ะนี่ไงเพื่อนปั่นไฟอ่ะนี่ไง ถ้าเกิดถอนโทเทมนี่ไงได้ได้ buff ปั่นไฟไวขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ก็โอเคนะก็ถือว่าไวอ่ะเหมือนใช้ perk อะไร perk ที่ว่าเก็บแล้วปั่นไวอ่ะ จะได้อะมัน combo กับ perk เจ็บไปได้อะถ้าเกิด perk เจ็บเราปั่นไวอีกผมว่าแบบ ปั่นไว แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เกินไปมันถือกล่องตลอดเวลาเลยอะปั่นไวชิบหายแต่ปกติก็ไวชิบหายแล้วอะอันนี้ไวไวมากๆอะแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเขาแบบออมมือให้หรือเปล่าเพราะว่าเราหลุดไปคนหนึ่งอะ ถ้าเกิดเขาออมมือให้ก็ถือว่า <laughs> ถือว่าเขาเป็นคนใจดีมากเลยนะ เฮ้ยพบค่ำเหรอไม่เสียงเพลงดังอย่างเงี้ย เฮ้ยมืดแล้ว เรายิงด้วยโอ้โห นี่มืดแล้วชิบหายละ ถ้าเกิดมืดเราจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจผีอะ โอ้โหเราดูด่านดิผมแทบไม่เห็นเลยเลย โอ้โหแล้วด่านนี้เอาจริงมันก็แอบกว้างอยู่นะ มันเพื่อนปั่นอยู่เหรอ อ่ะได้ไงผีอยู่นี่หวัดดีเพื่อนเราอยู่นี่ โอเค มาปะ โอ้โหวิ่งไปไม่ไหวอีกไง โอ้โห warp ไปนู่น ไม่ได้ warp ตีเฉย มามาเพื่อนฮิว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 ให้ ให้เพื่อนฮิวให้ ฮิวให้ ฮิวให้ อ๋อเป็นหัวหมูก็ว่าเขาไม่ยอมปล่อยผมว่าเขาเอามือให้ให้เรานะถ้าเกิดเขาเอาจริงน่าจะแบบ น่าจะตายห่าหมดคือเหมือนเขาแบบตีๆไปปล่อยอะ อะไรปะ มาไหม เหมือนเขาแค่มาลอง skill เฉยๆผมว่านะ ดูดิ <laughs> warp ไปละ อ๋อเขาแค่มาลอง skill ว่าผมเข้าใจเขาอยู่ลอง skill แน่ๆ เดี๋ยวมาแล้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 วอ่านี่ไงโดนโดน โอ้โหโดนอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว <laughs> โคตรกาก อ๋อมันจะแบบ มันจะจกเราจากตู้อย่างนี้เลย <laughs> โคตรปั่นจัดดูดิตอนคืนคือเราเห็นผีเป็นสีขาวๆอ่ะผมว่ามันไม่เนียนนะจริงๆผมว่ามันไม่ควรมันไม่ควรเห็นเลยนะคิดผมอะ ถ้าเกิดเรา เราไม่เห็นผีเลยมันจะตัวละครที่แบบว่า ค่อนข้างแบบค่อนข้างเก่งอะแหละ ไอ้เข็มแดงด้วยคนที่แบบ ให้ของให้เรา โอเคถ้าเกิดเราจะใช้ perk อ่า perk ซายเอกก็ต้องไปหาเทมอะ โอเคที่เข็มแดงให้ถือว่าสวยอยู่ โอ้โหแล้วเสียงเพลงมันโคตรหลอนเลยฟังเสียงดิ หืม ผมว่า sound ตัวนี้มันทำมาดีมากนะมันเหมือน มันเหมือนเออแบบ โลกวิญญาณเลยอะโคตรอย่างน่ากลัวโอ้โหดูด่านดีกว่าฮะ ด่านที่ผมไม่เคยมานี่มันอะไรเนี่ยรถไฟเลย โอเคผมว่าผมปั่นไฟแล้วออกดีกว่าผม ผมเล่นกับเขาเยอะเกินละ โอเคผมปล่อยเขาเล่นกันตามไปแล้วผมผมจะออกละ ไม่อยู่ละด่านนี้มา ดูประตูด่านนี้เนี่ยมัน มันแปลกๆอ่ะแปลกๆมากเลย โอเค bye bye นะเพื่อนจะเล่นอะไรก็เล่นกันเราออกละ <laughs> เฮ้ยดูด่านดิ ดูหน้าประตูดิ โอ้โหผมไม่อยู่ละ ซาวมันโคตรน่ากลัวเลย เอาไปดีกว่า เอาแหว ด่านใหม่ ทำไมเล่นเซอร์แล้วออกวะเนี่ย โอเค ตอนตอนเล่น killer นี่คือแบบอยากอยากได้มากเลย มา ล็อกตู้นะ ล็อกตู้ก่อน รู้สึกเหมือนล็อกตู้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวป่ะถ้าเกิดไปแล้วพังเลยมานั้น รู้ไหมไม่มี โอเค ถอนไอเทมก่อนแล้วกัน คือ มันมาแล้วชิบหาย อยู่ดีก็มา เฮ้ยมันวางวางกับดักวะเนี่ย ต้องฉีกเลยฮะไม่รู้มันวางแถบไหม นี่ไงวางจริงด้วย ผมน่าจะโดนโดนก่อนหนึ่งพวะ เข้าหน้าไปก่อน เก็บร้อยมา ไม่หมดแล้วนั่นแหละ วางไหม แอบหลอกไฟโอเค กลับไปแมสเดิมเลย <laughs> โอเค แมสเดิมยังพอทำได้อยู่ไหมวาร์ปตู้วะ แอบวาร์ปตู้ก็วิ่งกลับสิฮะรออะไร โคตรอย่างน่ากลัว ตามผมต่อปะเนี่ย ตามเมื่อกี้ไม่ได้เล่นดีๆเหมือนเขามาปั๊มแต้มไปเฉย โอ้โหแมทเทพกับไม้แผ่นหนึ่งต่อกันว่าสวยอยู่นะ เขาจะตั้งไฟแบบตั้งไฟตั้งใจแบบปั่นไฟไหมหมาไปหมดดิ ทำไมเวลาตัวนี้มันไล่มันชอบแบบ เนี่ย ปัดปัดมือไปด้วยอะผมไม่รู้ว่าเขาทำ skill อะไรอยู่ ทำไมเขาหลอกไฟพริ้วอย่างเงี้ย หลอกไฟโคตรที่ หลอกไฟโคตร <laughs> โดนตันหน้าแล้วหน้าปิว เขาอยากปั่นจัด warp ไหม ผมกลัวเขา warp ตู้มากเลยตอนเนี้ย มา ไล่กัน ยะโอ้โหโดนได้ยังไงวะเนี่ย โอเคผมไม่มี perk จูกันเลยอะเนี่ยทำได้แค่แบบวิ่งไปเรื่อยอะ อันนี้แมสอะไรเนี่ย แมสแปลกๆมาก มาไหมโอ้โหกลัวเขา warp ตู้มากเลย <coughs> โอ้ยอยู่ดีเสียงหมด เดี๋ยวไม่หายว่าละ ว่าทำไมหายเดี๋ยวโอ้โหทางตันเฉย นี่แม่อะไรเนี่ยมีไม้ไหมไม่มีผมชิบหาย ชิบหาย ไม้อยู่ข้างหน้ามีแต่ยากผมล้มแน่ ล้ม อ่าทันอยู่โอ้โหโคตรเม้มปากเลย โอเคผมต้องฉี่ก่อนนะ ตรงนี้มัน มันวาร์ปดักหวดอะต้องเล่นที่โล่งๆไว้ก่อนอะอ่าสวัสดีเพื่อน โอเคผมฉี่ก็ได้มา บ้านใหญ่นี่ตู้เยอะนะผมไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่เลย มาเพื่อนตรงนี้จุดจุกหัวอะ บล็อกไหม ไม่ยอมบล็อกด้วย ผมไม่เห็นคนนี้ใช้ skill แบบ warp กลับที่เดิมเลยอะ เชฉี่ดีกว่าฮะ โคตรอย่างน่ากลัว ต้องหาเพื่อนฮิวก่อนอะผมต้องหารอยเท้าเพื่อนโอ้โหเพื่อนขึ้นข้างบน ช่างมันแล้วกัน โอเคเขาไปไล่เมกแล้วก็ปั่นดีกว่าอ่าเพื่อนสวัสดีฮิวฮิวขอบคุณครับ โอ้โหช่วงพบค่ำแล้ว พบค่ำมันจะนี่ไงคือเราจะไม่ได้เสียงหัวใจของผีอะ ตามไปเนี่ย ตามมาไอ้เหี้ยนี่มันแค้นผมหายแล้วข้างหน้ามีไม้ด้วยเขาใช้ยังเอ่ย ยังไม่มี ลมไม้เลย <laughs> โดนตัดหน้าแล้วหน้าหงายโคตรชอบอะ ไปไหน ผมกลัวทิ้งร่างปลอมมากเลย ผมไม่เห็นเขาทิ้งร่างปลอมเลยตอนเนี้ย โอเคน่าต้องเล่นจุกเด็กก่อนโอ้โหด่านนี้โคตรมืดแล้วหน้าต่างอยู่ไหนวะเนี่ย ตามไหมไม่ตามไม่ตามเอ้ยหน้าต่างอยู่นี่ เฮ้ยไปดีกว่าน่ากลัว น่ากลัวจัดอ่ะยังไงไปไล่น้องมิกละ มาถ้าเกิดเราจะเอา buff อ่า buff perk ของ perk ซ้ายอ่ะโอ้โหซาวโคตรน่ากลัวเลย เราต้องหาโทเทมไหม เราจะได้ buff อ่าปั่นไฟเร็วขึ้น สี่ไม่ใช่สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าขั้นขั้นสอง หาโทเทมก่อน โอเคจริงๆเราควรปั่นก็ได้นะอย่างนี้เสียเวลาเนี่ยเราจะโอ้โหลองไปไม่ได้ลองบั๊กดูดิ ลองลองโคตรกากโอ้โหรถไฟ ด่านนี้มันปิดเบี้ยวมากเลยดิฮะด่านโคตรปิดเบี้ยวอ่ะดูวิวด่านดิฮะ คือแบบ นั่งอย่างน่ากลัวเลยผมมีโบโลด้วยนะถ้าเกิดมามาซ้ำด้วยผมชิบหายอ่ะอ่าเขาไล่เพื่อนอยู่ข้างใน เห็นรอยเท้าอยู่ฮะ โอเคเพื่อนไม่มีโบโลนะ เอาตลอดเองแล้วกัน ไปกันเถอะ โอ้ปั่นไฟโหดมากฮิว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  ฮิวฮิว ฮิว ฮิว ฮิวสิโว้ยโอ้โหเลือกมาฮิวในบ้านใหญ่แล้วในบ้านใหญ่ดูดิโคตรมืด มืดมาก โอเค ไม่รู้ห้องวีอยู่บ้านเล็กปะ ไม่รู้บ้านใหญ่ไหมอ่านี่ไงห้องวีอยู่บ้านใหญ่ มาขอคุยกล่องก่อนรู้สึกมันจะการันตีไฟฉายดิ perk มาขอเอาไปฉายแบบ ไปติ๊กไฟใช้ได้ <laughs> ไม่ดีไม่ดีอย่าไปบูลลี่เขา เขาเพิ่งหัดเล่นแหละ เพราะว่าตัวละครนี้ก็ไหนบอกไฟฉายวะโคตรอ๋อใครได้รอบหนึ่ง โทษโทษโทษหยอกหยอกอ่านี่ไงได้ไฟฉายมาละผมว่าเอากล่องปั่นไฟไป ไปปั่นไฟก่อนดีกว่า ตัวตรงตัวเทพมันก็แบบ ไม่ได้หายดีบ้านใหญ่ตัวเทพวะผมไม่ไม่ได้คุยดูเลยเด้เฮ้ยดูดีๆอ่ะ โอเคผมขอทัวร์ก่อนนะตอนที่ผมตายผมก็ไม่สนนะเพราะว่า ผมได้เล่นแล้วหาตัวเทพก่อนดิเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อะไรขึ้นอ๋อมีหน้าต่างโอเคมีไม้ไม่ใช่ไม้ดิมีเครื่องอยู่ข้างหน้าเครื่องนึง เพื่อนให้จุกอยู่ เดี๋ยว อ๋อข้างหลังโอ้ตกใจหมด โหหน้าต่างจุกดีอยู่เนี่ย จริงปะ อยู่ผมชิบหายละ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น สกิดก่อน ไม่หลอกไฟปะ ล็อกตู้ก่อนล็อกล็อกเดี๋ยวที่ว่า โอเค ตัวนี้โคตรน่ากลัวจริงๆอะ คือเป็นตัวละครที่ผมว่ามันน่ากลัวแบบตัวหนึ่งเลยอะเนี่ย คือ ต้องฟังเสียงกันดีเลยอะ หมาพบค่ำใช่ไหมเนี่ย ดูฟ้า เฮ้ยเสียง ชื่อไหนวะโอ้โหโคตรอย่างร้อน คือต้องฟังเสียงตู้ดีเลยอะตัวเนี้ย ไฟดักไหม เราไปได้อยู่ในตู้เพื่อน เปิดตู้ทำไมเอ่ย เอ้า หาย เอ้า มาอยู่ในตู้เปิดเองไง ไปแม่ง โคตรตกใจ ตกใจจัดๆอยู่ดีก็มา ไปละ ไปละ ไม่ต้องมาดักไม่ต้องมาดงมาดัก ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาใจดีกับฉัน ไปดีกว่าโอเคเครื่องนี้ปั่นติด แม่จ๋าหิวหน่อยขอบคุณกราฟ เฮ้ยผีตามมาปะเนี่ย ข้างหน้า ไปไปเพื่อนโอ้โหไม่ไม้ด้วยชิบหายละไม่บล็อกไหนล่ะเพื่อนบล็อกหน่อยบล็อกไหนเพื่อนจ๋าโอ้โหเพื่อนไม่สนแรงนั้นตอนนี้เอ้ยเอาว่าผีดัก ดักอย่างงี้ดักอย่างงี้ โอเคน่าจะไล่เมกไล่ผมนี่แหละชิบหายละล้มไม่ได้อย่างงี้เฮ้ยไม่ว่ะหลอกไฟแบบแปลกๆเนาะเนี่ยดิ ผมล้มไม่ได้อย่างงี้พี่ยัดมาผมล้มไม่เนี่ย ไอ้ยี่ได้อยู่โอ้โหเกือบ ฉีกไม่ได้ด้วยรอบมันโคตรห่วยโอเคได้ละ โอเคไปก่อน ขึ้นหน้าไม่รู้เหลือไม้อยู่ไหม วับ วับไปไหนวะเนี่ย วิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลยแล้วกัน ฮีนะได้ไงไปข้างหน้า ผีนี่พยายามดักโหดมากนะผมยังไม่ได้ใช้ perk อ่า perk ที่ว่าถอด item แล้วได้ buff เลยนะโอ้โหคนที่มันแค้นผมมากเลย ใจเย็น ใจเย็นผมมีตายากเลยขนาดนั้นเนี่ยตอนนี้เออดักดักคมๆ <laughs> ไปก็ได้อะอาจจะบูดกันไปก็ได้อะ โอเคหน้าต่างถ้าผมจำผิดข้างหน้านี่ปะ หน้าต่างหัวเอาเรื่องอยู่นะอย่าล้ม เออ ไปก่อน ไปละ ไป warp ใส่ชิบหายละโอ้ warp เร็วด้วยนะผมล้มผมล้ม ผมล้มแน่ ตายยาก ตายยากอะไรล่ะเจ็ดจุดสอง ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมอะ ผมหาไม่เจอไอ้กดตีคนนี้มันแค้นมันแค้นมันแค้นมากๆ เขาจะปล่อยผมแห้งเว้ยเดี๋ยวนี่เซิร์ฟ test เพื่อนอะไรจะแบบหัวร้อนขนาดนั้นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ใจเย็นใจเย็น อ่าอุ้มเลยละกัน ไม่ส่องไฟหน่อยละเอ้ยปล่อยด้วยประตูไหนก็ไม่รู้อ่ะผมหาประตูไม่เจอด้วยเมื่อกี้ลืมมองอ่ะจุกอย่างเดียว เฮ้ยแขวน เขาจะกล้าช่วยวะเอ้ยอย่าเทเลยอ่ะเพื่อนยอดมากเราทำบอกให้ อ่าโคตรโหดไปละ ประตูอยู่ไหนนะ โอเควันนี้นำทางอยู่ปะผมตามได้เลยมาผมแบบ ล็อกกันบ้านเลยตอนเนี้ยไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ประตูอยู่ไหนอ้านั่นไงข้างหน้านั่น วาร์ปปะน่ะ ประตูหน้าแน่ตู้สักตู้หนึ่งอ่ะ แต่ลุงแทงหลังก็ไม่มีอ้อมละนี่ไง จริงด้วย <laughs> อย่าจะทำอย่างนั้น อย่าเออ ได้เล่นสักที โอ้โหแล้วเพื่อนล้มหน้าประตู ชิบหายละเฮ้ยรอดยังไงวะน่ะโอเคดูหน่อยไอ้ยี่ว่ะ โอเคเขามาเล่นละน่าจะมอบแล้ว ดูเดี๋ยวตัวละครที่มันเวลามันมันมันไล่มันชอบสะบัดมืออะ โอเคก็ตามนั้น โอเค จริงๆแล้วกันโอ้โหคนนี้ไม่มีแต้มด้วยมี perk แค่แบบสาม perk เองอ่ะก็สงสารเขาเรื่องกันนะ
かな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっとやぶから。